วันโรงปาร์ตี้วันเกิดเป็ก สัณณ์ชัย โชว์ซีนหวานหอมแก้มธัญญาและคำปวดนั่นเอง รักเมียยืนหนึ่งทั้งกอดทั้งหอมเลยทีเดียว และสนุกสนานกับปีสำหรับงานฉลองวันเกิดให้กับนักธุรกิจหนุ่ม อย่างเป็ก สัณณ์ชัยล่าสุดขสามีสุดเลิฟของนักแสดงสาวพิธีกรสาวอย่างธัญญาธัญญาเรศนั่นเอง ซึ่งงานนี้ก็มีเหล่าบรรดาคนดังจากหลายคน และในวงได้คบหาเท้าที่ร่วมงานอย่างมากมายมากมายดึกดื่นและไม่ว่าจะเป็นปู่ปูพงศิษฐ์นุ้ยคำพลหรือก๊อตปิติ แต่กบและทรงถิตเรเล็กซี่เอมี่และโอปีเตอร์และคอปที่ได้เลชั่นในวันนี้บำรุงรัฐและก็บอกว่าจีรพุลและอีกมากมายหลายคนและหนึ่งในไฮไลท์ของงานนี้ก็คือนาทีที่เป่าเค้กที่ได้เผยให้ซีนหวานมุงมิ้งกันสุดๆ อย่างเป็ก สัณณ์ชัยก็หอมแก้มธัญญาเรศภรรยาสุดเลิฟใหญ่เลยทีเดียวท่ามกลางเสียงเฮเสียงเชียร์กันสนั่นเลยค่ะงานนี้